สาธุสาธุ ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา พระภูมิเจ้าที่ พระอินทร์พระพรหม พญายมพระพิบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ กับทั้งพระแม่ธรณี เจ้าบวกน้ำวังปลา จงมารับเอา ของไหว้สาวันทา มีหมากเสียดภูยา พืชผลไม้ต่างๆ ถ้ารับแล้ว ขอให้ ผู้ข้าทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยอย่ามาเบียดเบียน ขอให้ชัยโยชัยยะชัยชนะข้าศึกศัตรูทั้งปวงก็ข้าเทิน สาธุ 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 เอาเอาลิ้นเหล้าลิ้นเหล้าแล้วกินข้าว ครับ เอาครับเทลงครับเอาเฮกลงเอาเฮกลง เอาเฮกลงเอากินแล้วกินน้ำนะครับเด้อครับ เจ้าบวกน้ำวังป่าคอยเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าก็มากินน้ำกันเมื่อนะครับเด้อมากเสียดภูยามเมื่อแล้วปฏิหันเอากินแล้วก็เอา เอาเคี้ยวมากเคี้ยวมากเคี้ยวมาก ใต้กกยา ใต้กกยา ครับครับเอา อยู่นี่แล้วกับ ใต้กกยาผู้เคี้ยวมากก็เคี้ยวมากนะครับเด้อ ขอให้ฝูงข้าทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญนะครับเด้อ ครับ เจ้าพวกน้ำบางปลาก็มาเมิดคอยเลี้ยงช้างเลี้ยงม้า มาเมิดครับเจ้าหัวดอนมุนิหันอ้าวครับพากันมันอยู่มากิน แล้วขอให้พึ่งค่าทั้งหลายนี่จงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเพื่อปลอดภัยทั้ง ชั่วการได้ ผลสำเร็จทุกประการนะครับเนาะสาธุ สาธุสาธุเอาบัดนี้ค่อยค่าทาซาทั้งหลายก็พากันย้ายกันท่านกินแล้วหัน ครับเสสาอาจารย์มิละครับ เอาท่านท่านท่าน ผู้ใหญ่สาริกาผู้ใหญ่สาริการับผิดชอบของพวงมาลัยนะครับ ไปหัวเรือตรงที่ ไปเลยครับไปหัวเรือเลยผมจะบอกไปก่อนตรงหัวยอดแหลมๆพุละ ครับ เอาคอยค่าทาสาเมื่อกี้เมื่อกี้ของเส้นไว้นะครับ
กินกล้วยครับกินกล้วยเรื่องต่างๆจะได้กล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับมาฟังกันกิน
ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
เช็คคนของตัวเองนะครับคนของตำบลตัวเองนะครับเช็คคนของตำบลตัวเองให้ครบ ดูด้วยนะครับ เช็คคนแต่ละตำบลแล้วก็ขึ้นไปนั่งตามชั้นแบ่งกันเองเลยนะครับ ครับ แบ่งกันเองเลยไม่ชอบ ช่องไหนช่องไหนรูปไหนนะครับ แบ่งกันเองเลย ไฟ จัดทำเรือไฟจะไม่จะไม่กำหนดให้ท่านนะครับเพราะว่าตัวท่าน คนก็ได้บางคนก็ขึ้นไม่ได้คนขึ้นไม่ได้ก็อยู่อยู่อยู่ต่ำๆ เอาอาวุธลงมาอาวุธเราเตรียมให้พร้อม